คือมันเครียดอะพี่คือตอนเนี้ยมีผู้ชายสองคนเลยก็มาแอบชอบหนูไง หนูสมมติชื่อแล้วกันนะ
เออ
สมมติว่าอีกคนหนึ่งอะชื่อดอ
อืม
อีกคนหนึ่งชื่อตอ สองคนเนี้ยก็มาแอบชอบหนูแล้วทีเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูรักตอมากกว่าดอย หนูไม่รู้จะบอกปัดดออย่างไรอ่ะ พี่
ฮะ
หนูขอปรึกษาหน่อยสิหนูว่าหนูว่าจะตัดดอให้เหลือแต่ตอดีไหมอ่ะ
อ๋อแม่เจ้า เออคือ เอออย่าหาว่าพี่อย่างนู้นอย่างนี้เลยนะเออพี่ว่าหนูควรคิดให้ดีๆนะเออถ้าเกิดว่าหนูตัดดอให้เหลือแต่ตอแล้วตัวหนูจะมีความสุขได้ยังไงอะเชื่อพี่เถอะอย่าตัดดอเลยนะ
เหรอคะ
อืม
นี่ นี่แสดงว่า หนูเนี่ย